นิทานสาดกว่าด้วยเรื่องพระภูริทัตซาดท,ที่ยิงด้วยศีลปรรมีอยู่ที่เมืองพระนศีพระธิดาของพระเจ้าพมทัตซื่อว่าสมุทษาได้แต่งงานกับพญานาคที่แปลงกายเป็นมนุษย์ซื่อว่าพระตารษ ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งหนาคพิพภพอยู่ต่อมาก็ได้พระโอรสสีองค์คือสุทัศนกุมมารทัตตะกุมมารสุโภคะกุมมารและอริตตะกุมมารเมื่อพระโอรสจะเลินเติบโตพระญานาคตรสก็ได้แบ่งสมบัติในนาคพิพภพให้ปกครองคนละส่วน ต่อมาทัตตะกุม,มารก็ได้ไปเผาพระบิดาเดือนละสองครั้งส่วนพระโอรสอีกสามพระองค์ได้มาเผาพระบิดาเพียงเดือนละครั้งด้วยสาเหตุที่ทัตตะกุม,มารมีความสลัดเฉลียวกว่าจึงได้สวยพระบิดาแก้ไขปัญหาต่างๆอยู่เรื่อยๆอยู่มามื่อหนึ่งทาวิรุป,ปักษ พาพวกนาคขึ้นไปเผาพระอิน์ทถึงสวรรค์ทัตตะกุมมารก็ได้ตามสเสด็จไปนำในเวลานั้นเหล่าเทวดาทั้งหลายแก่ขอสงสัยของพระอิน์ทบ่ได้ทัตตะกุมมารจึงอาสาขอสแสดงความสามารถจนเฮตให้พระอิน์ทได้โปรดปานและก็ได้ประทานสื่อให้ว่าภูริทัต แปลว่ากุมมารผู้มีปัญญาอันกว้างขวางสัมเพนดินและเมื่อได้เห็นสวรรค์ภูริทัตมีความหูซึกอยากเกิดเป็นเทวดาที่จะได้อยู่ถึงสวรรค์จึงได้ตั้งใจว่าจะหักษาศินเมื่อลงมาจากสวรรค์แล้วภูริทัตก็ได้กราบทูลขออนุญาตนำบิดาและมารดา จากนั้นพระตารสก็ได้อนุญาตแต่ต้องให้หักษาศิลอยู่ในเขตเมืองนาคเพราะยานมีอันตรายจากนั้นภูริทัตก็ได้หักษาศิลอยู่เมืองนาคแต่ก็ลำคาญพวกนาคบริวารที่ค่อยปรนนิบัติดูแลจากนั้นภูริทัตก็ได้ขึ้นไปหักษาศิลอยู่เมืองมนุษย์ อยู่ที่จอมปวกไก่ตนใหม่ไงแคมแม่นำ้ำแล้วก็ได้อธิษฐานจิตว่าถึงแม่ว่านางของเฮาเอ็นของเฮากระดูกของเฮาและเลือดของเฮาหากไผต้องการก็จงเอาไปเถิดเฮาจะบอหวงบอปองกันยินดียอมสละให้ ภูริทัตจำสินอยู่ที่นั่นเป็นเวลาปกติสุขเสมอมาอยู่มามือหนึ่งมีนายพานสองพอลูกมาจากเมืองพรารณสีออกหาลาสัตตามแคมแม่น้ำเมื่อมาถึงบ่อนภูริทัตจำสินอยู่ก็ได้เห็นหอยตีนสั์นานา,นานสนิดลงไปกินน้ำจึงได้แอบจอบเบิง ขณะนั้นพามสองพอลูกก็ได้ยินเสียงเพลงบรรเลงจึงหู้ว่าพวกนาคมาถวายสัก,กระบูชาแด่ภูริทัตกุม,มารทั้งสองจึงเข้าไปหาภูริทัตกุม,มารแล้วถามถึงเรื่องราวภูริทัตก็ได้เล่าความเป็นมาด้วยท่าทางที่เป็นมิตรต่อพามทั้งสอง แล้วก็พาพามทั้งสองพอลูกไปนาผีพบทางสายนำวนเมื่อมาถึงนาผีพบแล้วทั้งสองก็ได้ฮับการตอนฮับเป็นอย่างดีส่วนภูริทัตกุมมารก็ได้เสด็จกลับไปจำศีลอยู่ที่เดิมต่อมาก็มีพามคนหนึ่งซือว่าอาลัมพายได้เฮียนเวทมนต์การจับงูจากฤาษีตนหนึ่ง ด้วยอำนาจแห่งมนต์จึงเฮ็ดให้ได้แกววิเศษมาจากนางหน้าพามอาลัมพายได้เดินทางใส่เวทมนต์ไปเรื่อยๆจนได้มาพบสองพอลูกพามผู้เป็นพอเมื่อได้เห็นลูกแกววิเศษก่อเกิดอยากได้จึงขอแกวิเศษจากพามคนนั้นพายพามก็ยินดีที่จะให้ แต่ต้องมีขอแลกเปลี่ยนคือให้บอกที่อยู่ของพญานาคจากนั้นพายาพามลูกบอพอใจที่บิดาอากตัญญูจึงได้หนีไปบวชเป็นฤาษีเมื่อาพามได้ไปถึงที่อยู่ของพญานาคตามที่ต้องการแล้วก็ได้มอบแกวิเศษให้าพามแต่แล้ว แก้วิเศษก็ได้หลุดออกจากมือของเขาจมหายลงไปในนาภิพพส่วนาพามอลัมภายก็ได้ทำพิธีไสเวทมนต์จับปุริรทั์เทศให้พญานาคปุริทัดเสวยทุกขเวทนาแสนสาหัสแต่ปุริทั์ก็ได้พยายามคมใจบกกฎเครื่องเพื่อหักษาสินไว้ พามก็ได้จับภูริทัศน์ใส่ธงแล้วก็ได้เดินทางไปที่ต่างๆเพื่อสแสดงหลังจากนั้นพามก็ได้เดินทางไปเมืองพรารณสีเพื่อสแสดงให้พระเจ้าพรารณสีได้ทอดพระเนตรอยู่ที่ประตูเมืองขณะนั้นสุทัศนกุม,มารผู้เป็นอ้าย และนางนาคอัจจมูคีก็ได้ปลอมตัวเป็นคนแก่และลูกเขียดสุทัศนกุมมารจึงได้ท้าทายให้พราหมนำพธิทัศนาคให้มาสู่กับเขียดของตนพายพรามก็ได้หับคำท้าแล้วเขียดก็ได้คายพิษออกมาใส่ผ้ามือของพราม หลังจากนั้นอาอพิษก็ได้ถือผิวหนังของพรามคนนั้นเพชรหายพรามอลัมพายกลายเป็นลูกขี้เหื่อนทันทีพราหมอลัมพายได้ตกใจยานกลัวจึงย่อมปล่อยพญานาคููริทัศเมื่อพญานาคููริทัศได้รับอิสระภาพแล้วก็ได้แสดงฤทธิ์แปลงกายเป็นมนุษย์ มีเครื่องสงสวยงามด้วยการบำเพ็ญศีลปรามีคันสูงสุดเทึ่งว่าจะถึกทรมานจนเกือบตายก็บได้ทำหายต่อผู้ที่ทรมานนั้นภายพระเจ้าพรณสีเมื่อทรงทราบว่าพระญานาคเป็นพระโอรสของพระนางสุมัถาาผู้เป็นเอื้อยของพระองค์ พระองค์ก็สุดที่จะด,ดีใจจึงได้โอบกอดลานด้วยความยินดีหลังจากนั้นจึงได้เหยียกยายกับวิหารสถานของตน้นนางสมุทรสาอยู่ในเมืองนาคจนสิ้นอายุไขส่วนภูริทัตและบริวารเมื่อสิ้นอายุสังขารแล้วก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ อันเต็มไปด้วยบรมสุขทุกทวนา